โอ้ยลิงสมัยนี้แม่ง โอ้โหเอ้ยลิงปะน่ะไอ้เฮียนั่นคนนี่หว่า ไอ้สัส
ใครลิงไหนลิงไม่เห็นมีเลย
<laughs> ไอ้เฮียคนเอ้ยรอกูด้วย
อ้ายอ้าย
<laughs> เรื่องเหลือเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่ง
โอ้ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้กับรายการ D.Dream Gamer TV นะครับพบกับผมดีมนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dying Light Demo นะครับผม นี่ก็กับคุณปื้มนะครับผม
งบไม่มีเลยต้องเล่น demo
ใช่ปื้มคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก ใช่ป่าวะ
ไข่เจียวพิเศษ
อร่อยมาก
มา
<laughs> ไป วันนี้เราก็จะมาล่าซอมบี้กันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกล่าอาวุธกูจะใกล้จะพังแล้วว่าปื้ม
เราต้องล่าด้วยหมัดมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้ามีจวยก็เอามาฟาดได้
มกอะไรเนี่ย มกหรือเปลือกหอยอุ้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 ยตกใจตกใจมากๆ ตกใจตกใจตกตกใจ ตกใจ ตกใจยังไม่ ตกใจตกใจ เออลดของแป๊บ กูตกใจอ่ะ
อยู่ไหน
เพิ่มลงไปทำแรงล่าง
อยู่ไหนนี่
อยู่บน
จริงดิ
อืม
อ๋อ
อืม อืมเอาเฮ้ย
เอ้ยช่วยด้วย อืมต่อยแม่งทีบทีบ ทีบ อย่าเราถีบไส้แตกเลย
อ่าฮะ โอเคกระสุนหมดละ
ชักกระสุนหมดเลย
อ้าวอานัทแม่งบอกไงล่ะ อืมหัวแตก เอ้ยหัวยังไม่แตก ขออีกทีแขนขาด
วินวิส
อืออีกขออีกที
ตา
เพิ่มลาก่อนกูไปละ <laughs> จะ ทิ้งปื้มอยู่คนเดียว
ไปด้วย Help me please ข้าน้อยกลัวซอมบี้หนีไปเตะบอลเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย ฮ่อเออ
ช่วยด้วย
ปื้มอยู่ไหนวะ ปื้มเรากำลังจะไปช่วยแต่ขอหาทางลงดีๆก่อน เฮ้ยปื้มไม่กระโดดเมื่อกี้โคตรเท่เลย เอ้ยเอ้ยทำไมมันรู้สึกกันแหลกๆลวงๆโอ๊ย เอ้ย หยอ อุ้ย เฮ้ยระวังระเบิด ระเบิดอีกระเบิดอีกลูก
โอ้ย มันเดินมาหาเรา
อืม
เออ
อืม
มันบินมาหาเราอะ
โห
ไอ้ด้านหลังด้านหลัง
แม่ง ฮะ เฮ้ยยังไม่ อ่ะระเบิดอีกลูกหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไม่มีที่ปีน
อุ้ย อุ้ยมึงหลบได้ดีมาก ปึ๊บกูไปกันนะเลือดเหลือน้อยมาก คงไม่ตามมานะ
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา มีคน คน คน ไปหาคนดิ
ไหนคนมึงอะ
อยู่อีกฝั่งนึงอยู่อีกฝั่งนึง เห็นสีแดงนั่นไหมน่ะ
ไม่ใช่
นั่นมันซอมบี้นี่หว่าลืม
โอ้กูตอนนี้กู
โอ้โหดีช่วยด้วย สามตัวสี่ตัว คนเดียวไม่ไหวหรอก
ให้กูช่วยยังไงล่ะ
แม่ง off the day มาก
อืม โอ้มึงตกใจ
คือ
อู้ อุ้ยอุ้ยกูกูเข้า safe zone ก่อน
เหรอเข้าแล้วเหรอ
<laughs> เมื่อกี้หูปื้ม กูโดนระเบิดกูปิวเลย
เข้า safe zone ด้วย
กูไปแล้วนะ
เฮ้ยอ่ะ
กูไม่ได้อยู่ safe zone แล้ว bandage bandage กูต้องการ
ไหนอะ
bandage โอ้โห bandage ไม่มี ชิบหายเอ้ย
ปีนแอร์ก่อนปีนแอร์ผมไม่ free running อย่างเดียวผมไม่ตีซอมบี้ผมกลัว
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลไหล
ไปแล้ว
ไทยรักวีโก้เกี่ยวอะไรกันมาเนี่ยอยู่ในดงซอมบี้โอ้ shit โอ้เหนื่อย เคนกูเหนื่อยแล้ว
กูนี่ปีนเป็นนี่ เลย
โอ้ เฮ้ยเหนื่อย
มาซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เป็นดงเป็นเรือเป็นเรือเขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย quest กูอยู่ทางนู้นนี่ว่ะไปทำ quest กัน
รอด้วย โอ้โหขึ้นมาก็เจอซอมบี้
โอ้โหโอ้ยลงลงลงตายเหรอ
เอื้อตาย
เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวกูไปช่วย แล้วกูจะไปช่วยทันไหมเนี่ย ขึ้นไปสิ โอ้โหย กูจะไปช่วยเพื่อน กูจะไปช่วยเพื่อนกู อย่ามายุ่งกับกู
เก้าแปด
เฮ้ยขอยดัน
ห้า
อยู่ไหนวะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้เยี่ยม
แล้วยืนกาได้เลย
ซอม ปื้มอย่าพึ่งดิซอมบี้ ไม้เบสบอลตบฟาดฟาดหน้าแตกฟาด
ภาคหัว
ฟาดหน้าแตกฟาดหน้าแตก เออ
ไม่ยิงเลย
กูพลิกล็อกแป๊บนะ
ขอขอปลดล็อกขอปลดล็อก ขอดิ
อุ้ยเหี้ยหัก
นี่กลัว Yes
เออหาแกะ เอ้า ไอ้เชี่ย
เขาฟาดอยู่ต้องรอต่อ
อ่ะโอเคเสร็จแล้ว อ่าฟึบ
อู้ได้ไม้เบสบอล
โหยไม่ได้ดีจังวะ โอ้
ไปทำภารกิจกันมาสีส้มอ่ะ
ไปดิวะ เมื่อกี้ดูเหมือนว่ากูจะบอกว่ากูจะไปทำภารกิจแต่ทำไม นี่เดี๋ยวนะถังขยะมีของไอ้ถังขยะค้นได้ โอ้โหปื้ม โอ้โห ปื้มกูกูขึ้นก่อน
หนีเราทำไมต้องมาช่วย
ขึ้นมาสิ
ไหนนี่ อุ้ยมีใบเลื่อยด้วย
โอ้ ดูเหมือนเคนกูจะเหนื่อยแล้ว
โอเคครับ เราไปไหนนี่ ทีมอยู่ไหนมารับเราทีทีมงานมารับผมด้วยผมไม่ไหวแล้ว คุณเจนเห็นอะไรไหม
ไหนวะ นี่ปื้มไปอยู่นี่
อ๋อคุณเจนมารับผมเหรอ
เออ
ครับ
เดี๋ยวกูขอกด up skill แป๊บนึงนะ
ใส่ไปเลยใส่ได้ป่ะ
กูกด up skill แป๊บ Yes sir อุ้ยอุ้ยปื้มปื้มมึงไม่ช่วยกูเหรอ โอ้ยตัวอุ้ยอุ้ย
เอาบ้านนี้
กูโดนตัวอะไรเนี่ย อ้าวเพิ่ม
ลอง นี่เดี๋ยวสิ
เพิ่มมันเกิดอะไรขึ้น up skill แป๊บนะ up skill free running
ผมนี่แบนเดดหมดเลย
ฮึบ โอ้ยติดติดบัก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  โอ้
กระจอกว่ะ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้เลย ขึ้นยังไงวะ
อู้ โอ้โหปื้มแม่งแบบเยอะมากข้างบน
คนละตึกกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ มันปีนได้อะดิ
ทีมรอเขาด้วย โอ้เอา
เฮ้ยจิ๊บ
Help me please วัวลวง
ตัวใครตัวมันแล้ว
วิ่ง รอด้วยดิรอด้วย ตกรถไฟแล้ว
ปื้มขาหักอะ โอ้ย
Help me help me
เอ้าโอ้ยโน
บอกแล้วเรากลัวเราร่วมมือมากับต้นไม้
อืมเร็ว ไปแล้วนะปื้ม มึงอย่าเพิ่งตายเร็ว
อยู่ไหนดิม
กูอยู่นี่ ให้ไปรับปะน่ะไอ้ปื้มมาหากูก่อน bandage หมดเหรอ มาหากูมาหากูเดี๋ยวกูยิวให้ เดี๋ยวนิ่งๆ โอเค bandage เหลือสามแล้วเนี่ย
This is สปัต
จะยิงทำไมปื้มมันเรียกซอมบี้กันน่ะ
เอา double kill skill up แล้วล่ะ
อ้าว
level up ไม่ใช่ skill
เฮ้ยตรงนี้มีคน สวัสดีครับ
อันนี้มัน safe zone ไหมอ่ะ
ใช่ก็มีคนไหมล่ะ อ่าฮะ อ๋อ ขอซื้อของหน่อยครับ ซื้อนี่ก่อนเลย โอเค
สวัสดีครับ มีกระสุนไหมครับ
มีอะไรกินไหมเนี่ย
โอ้ครับ มีตังค์อยู่สี่พันครับ ซื้ออะไรไปได้เลย
กูสี่พันถ้วนอ่ะ
ซื้อ bandage ได้ไหมนะ bandage มัน
ไม่เน็ตมันยังไม่ขายอะดิ เพิ่มปะไปได้แล้ว
ไหนอะ เอาเราด้วยดิ
มาปื้ม
โอ้ซอมบี้เป็นดงเลย
นี่เรามาถึง อันนี้ละ ฮึบ ฮึบ
ขึ้นหลังคาไปเหรอ
เออมาเลย เฮ้ยเดี๋ยว
ยิงไปไหนแล้วน่ะ ต้องมายึดเหรอ
ใช่ไอ้กูมาหามาหาไอ้คนที่เรียกเราไง อันนี้เซิร์ฟมึงมึงต้องมานี่หว่า ตรงนี้มาหากูบนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย
กลัวอะไรต่ำมากเลยเยอะแยะหมด
ไข่มัน